สวัสดีปีใหม่นะครับทุกๆคนเลยคุณผู้ชมนะครับก็ขอให้เป็นปีที่ดีมีความสุขกายสุขใจแล้วก็สุขภาพที่ดีนะครับในทุกๆด้านกับทุกๆคนจริงๆนะครับก็ ขอบคุณที่ทำให้เรายังมีพื้นที่ที่เราได้เจอกันสำหรับเคลียร์ชัดๆขอบคุณ Workpoint ด้วยนะฮะที่ให้เวลาแล้วก็เห็นว่ารายการของเรายังมีประโยชน์แล้วก็ในทั้งหมดทั้งปวงขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนซึ่ง เรามีผู้สนับสนุนได้ ปลายทางสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือยังมีคุณผู้ชมติดตามชมเราอยู่แล้วก็หวังและเชื่อมั่นว่าจะเห็นแล้วก็เข้าใจถึงเจตนาของพวกเราทุกคนพิธีกรทุกคนไม่ว่าจะอั๋นพี่ตะนะครับหรือแม้แต่คุณบุ๋มปนัดดาเองแล้วก็เจ้าของรายการทีมงานทุกๆคนที่ทำงานกันแบบรายวันเลยจริงๆเพื่อที่จะให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเจตนาที่ดีในการที่เราจะมาเคลียร์แบบไม่ได้จะตัดสินว่าอะไรผิดอะไรถูกแล้วก็หวังว่าเมื่อดูแล้วเราจะได้ เข้าใจมันมากขึ้นค่อยๆเคลียร์ไป ในเรื่องใหญ่ๆแต่ละเรื่องไปพร้อมๆกันมากขึ้น ในยุคที่ทีวีอยู่ยากมากๆขอบคุณที่ทำให้พวกเราทุกคนยังอยู่ได้ นะครับเจอกันต่อเนื่องนะครับในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีความสุขด้วยกันทุกคนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เหมือนเดิมกับเคลียร์ชัดๆนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
รายการเคลียร์ชัดๆถือว่า เป็นกระจกเงา บานหนึ่งนะครับที่สะท้อนสังคม และประเทศชาตินะครับโดยเฉพาะประชาชน การที่ เคลียร์ชัดๆเอาประเด็นทุกประเด็นปัญหาของสังคมมาตีแผ่มากระตุกสังคมและให้ความรู้กับสังคมนั้นผมถือว่าเป็นประโยชน์ และเป็นกระจกเงาที่สมบูรณ์ ในปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมอยาก จะให้ ผู้บริหาร พนักงานและก็โดยเฉพาะรายการเคลียร์ชัดๆมีแต่ความสุขความเจริญ นะครับที่ไรสมความปรารถนาขอให้ร่ำรวยรุ่งเรือง และรุ่งโรจน์ทุกคนครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนขอให้มีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะครับมีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับแล้วก็เดินทางไปไหนนะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพมีสตินะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับปีใหม่นี้นะฮะปีมะเส็งนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมก็ผมก็อยากจะขออวยพรนะฮะให้กับแฟนรายการเคลียร์ชัดๆนะครับมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดขอให้สมหวังทุกอย่างเลยนะฮะที่สำคัญคือสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมีความสุขในทุกวันด้วยครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีแฟนๆชาว Workpoint ทุกท่านนะครับ ก็ขึ้นปีใหม่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกำลังจะมาถึงก็ขออนุญาตอวยพรให้ทุกท่านนะครับ แฟนๆ Workpoint ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีเอ่อเงินทองไหลมาเทมานะครับ และเชื่อว่าปีหน้านะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีสติครับ จะเป็นปีที่ดีของทุกคนครับ ไม่ต้องไปห่วงเรื่องปีชงนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเราทำดีคิดดี ผลที่ออกมาต้องดีแน่นอน สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ พี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่านครับ ผมถือโอกาสนี้ กราบ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พี่น้องเคารพนับถือได้โปรดปกป้องคุ้มครองบันดาลให้พี่น้องทั้งหลายประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าปลอดจากภัยอันตรายใดๆ และขอให้ พี่น้องเป็นส่วนสำคัญผู้หนึ่งในการที่ดำรงความเป็นชาติไทยคนไทยของเราให้ประเทศชาติมีความรุ่งเรือง ช่วยกันขจัดสิ่งเลวร้ายของบ้านเมือง การละเมิดกฎหมาย การทุจริตโกงกินคอร์รัปชันเหล่านี้เป็นต้นออกไปครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ